เคล็ดลับการสร้างนิสัยเศรษฐีนะคะ คลิปนี้เป็น Workshop นะคะ ให้ทุกคนหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะคะ แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ เป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งแรกเนี่ยเขียนว่านิสัยคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ poor habit นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้เขียนว่าเป็น success habit ก็คือนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ และให้เราเนี่ยเขียนออกมาเลยว่าในปัจจุบันณวันนี้เรามีนิสัยอะไรบ้างที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จ มันจะไม่เข้าใกล้เป้าหมายที่เราตั้งไว้เลยนะคะ เช่น ขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ชอบอิจฉาคนอื่น โกรธง่าย เจ้าคิดเจ้าแค้น คิดเล็กคิดน้อย หยุมหยิม ขี้บ่น มีข้ออ้างแล้วก็ข้อแก้ตัวอยู่เสมอๆนะคะ เขียนออกมาเลยแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ต้องเอาไปให้ใครดูนะคะ ให้เราเนี่ยเช็คจากข้างในแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ อาจจะอยู่ในห้องคนเดียว แล้วก็เปิดเพลงบรรเลง เปิดเพลง meditation หรือว่า relax music ทำให้เรามีสมาธิ แล้วมันก็จะเข้าถึงจิตใจภายในของเราได้นะคะ ถามใจตัวเองแล้วก็ทำอยู่คนเดียว ไม่ต้องเอาไปโชว์ใครนะคะ process นี้นะคะ คือต้องการให้เราเนี่ยเช็คตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆนะคะ เขียนลงมาเลยว่าเรามีนิสัย poor habit อะไรบ้างนะคะ คัดลอกออกมาจากเนื้อแท้เนื้อในของเราเลยนะคะ และอีกหนึ่งช่องก็คือนิสัยของ success habit นะคะ ก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆอ่ะทุกคนรู้นะ แต่โค้ชจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน เช่น ลงมือทำทันที ไม่มีข้ออ้างข้อแม้ข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ไม่โทษคนอื่น รับผิดชอบตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการกระทำของตัวเอง 100% โดยที่ไม่โยนความผิดให้คนอื่น และไม่หาสาเหตุไม่หาเหตุผลเลยนะคะว่าใครผิดใครถูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นผลของการกระทำเขาก็แค่ยอมรับมัน 100% แล้วก็บอกว่าโอเค I got it I have to move on นะคะ คือโอเค ฉันยอมรับมันแล้วแหละ แล้วก็แก้ไขมันซะ ปรับเปลี่ยนมันซะ แล้วก็ไปต่อเดินหน้าต่อนะคะ คุณลองสำรวจตัวเองดูซิว่าคุณอะมีนิสัยเหล่านี้อยู่หรือเปล่า และลำดับต่อไปนะคะ คือคุณเช็คดูซิว่า คุณต้องเพิ่มนิสัยความสำเร็จ นิสัยคนสำเร็จอะค่ะ อะไรบ้างที่คุณจะต้องฝึก ที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ฝึกตัวเองในทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวัน ให้มันซึมเข้าไปในตัวของคุณ จนกลายเป็นนิสัยของคุณ คุณอยากจะฝึกนิสัยอะไรบ้างนะคะ ให้คุณเขียนลงไปเลยนะคะ และในช่องที่ 3 ช่องสรุปนะคะ ให้คุณเขียนไปว่า นิสัยของคนสำเร็จที่คุณต้องการที่จะเพิ่มเติมเข้าไป ที่ต้องการที่จะฝึกตัวเอง ที่ต้องการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่มีนิสัยคนสำเร็จอะนิสัยอะไรบ้างที่คุณอยากจะทำที่คุณอยากจะฝึกนะคะ ให้คุณลิสต์ลงไปเลย แล้วคุณมานั่งอ่านทบทวน แล้วก็ใช้สมาธิกับตัวเองนะคะว่าสิ่งไหนที่เป็น poor habit ของคุณเนี่ย คุณก็ค่อยๆลดลง ให้คุณจับตัวเองให้ทันว่าเฮ้ย ฉันเป็นนิสัยของคนจนแล้วนะ เป็นนิสัยของ poor habit แล้วนะ ให้คุณใช้ชีวิตอยู่กับการสังเกตตัวเองใน3หัวข้อนี้นะคะ ก็คือตอนนี้คุณเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง คือณทุกสถานการณ์นะคะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แล้วคุณตัดสินใจยังไง คุณต่อว่าคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าคุณรับผิดชอบตัวเอง และสิ่งไหนที่มันเป็นนิสัยใหม่ที่คุณรู้สึกตื่นเต้นว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้ฉันไม่สามารถที่จะทำมันได้เลยนะ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมา ฉันไม่เบม ฉันไม่โทษคนอื่นเลย ฉันรับผิดชอบตัวเอง 100% แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยกับสิ่งที่ฉันได้ทำ นั่นมันก็คือเป็นนิสัยใหม่ของคุณนะคะ ให้คุณใช้ชีวิตในช่วงแรกในการที่จะฝึกนิสัยคนสำเร็จของคุณน่ะอยู่ใน 3 หัวข้อนี้นะคะ และโค้ชแนะนำว่าอยากจะให้คุณน่ะฝึกติดต่อกัน 21 วัน คุณลองดูเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปไหม คุณลองดูเลยว่าจิตใจของคุณเนี่ยจะมีความรู้สึกที่มันเป็นสุขขึ้นไหม ที่มันรู้สึกภาคภูมิใจ ที่มันรู้สึกมั่นใจในตัวเอง ที่มันรู้สึกรักตัวเองที่มันรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นไหมนะคะ เป็น process ที่โค้ชได้เรียนมาจากศาสตร์ NLP นะคะ เอามาถ่ายทอดให้กับแฟนเพจได้นำไปใช้ดูนะคะ เผื่อว่าตอนนี้ใครเบื่อและเบื่อนิสัยเดิมๆ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนนะคะ ลองเริ่มจากจุดนี้ดู แล้วก็ถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไงก็เขียนมาบอกกันบ้างแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์แล้วก็แชร์ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้โค้ชทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้นะคะ คลิปนี้โค้ชลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ